มนุษย์เปิดประตูหน่อยขอหักคอหน่อยครับมนุษย์ครับขอหักคอหน่อยมนุษย์เปิดประตูจะหักคอ
No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't want to share.
สวัสดีนั้นๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมนอนจูปีจูปีกันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นในเวอร์ชั่นภาษาจีนนะซึ่งเขามีอัปเดตใหม่เว้ยทุกคนซึ่งการอัปเดต patch ในเวอร์ชั่นภาษาจีนเนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาให้เราเล่นแล้วทุกคนนั่นก็คือเราสามารถเล่นเป็นผีได้แล้วครับในที่สุดความหวังของผมในการเล่นเป็นผีแล้วไปแจ๊ะประตูห้องคนอื่นหักคอคนอื่นจิ้มน้ำพริกกินมันก็มาถึง <laughs> โดยการที่เราจะเล่นเป็นผีได้เนี่ยเราก็ต้องกดไปที่ห้องที่มันมีไฟสีแดงๆนะครับซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังเราที่อยู่ตรงตึกนะเห็นปะแล้วเราก็ต้องทำการซื้อเหมือนเป็นชิ้นส่วนของผีนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเล่นเป็นผีได้แถมตอนนี้มันยังมีระบบเล่นกันเป็นคู่ด้วยนะครับซึ่งมันรอห้องนานมากผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลงไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับโผล่มาเนี่ยเราก็จะอยู่ในห้องห้องที่มันแบบมันไม่คุ้นหูคุ้นตานะเหมือนกับว่าห้องเนี่ยมันเป็น map ใหม่เลยแล้วแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดซึ่งอุปกรณ์มันก็เป็นอุปกรณ์ที่เราแบบอยู่ในเกมของเราอยู่แล้วอะถ้าเกิดใครจำได้ว่าอันไหนมันทำอะไรเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าห้องไหนเนี่ยมันมีความสามารถอะไรแล้วเราก็ต้องดูไอ้พวก survivor หรือพวกมนุษย์เนี่ยมันจะไปนอนอยู่ที่ห้องไหนเราก็ต้องวางแผนว่าเอ๊ะเราจะไปฆ่าใครก่อนดีนะมาได้เวลาที่ผีอย่างเราจะเฉิดฉายแล้วไหนไหนห้องไหนโอ้ห้องนี้นี่เองผมจำได้ว่า item ชิ้นเนี่ยมันอย่างมากก็แค่หยุดการเคลื่อนไหวของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่จะแจ๊ะประตูห้องนี้เพื่อจะเก็บเลเวลไปก่อนนี่นะแจ๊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 ะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเลเวลมันก็เพิ่มพอเลเวลเราเพิ่มเนี่ยเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนั้นไอ้ประตูพวกมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะต้านทานพลังแห่งพ้องผีของเราได้แน่นอนนี่แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะมันจะมีอยู่สอง skill นะครับเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือ skill แรกเนี่ยมันจะทำให้เราตีเร็วขึ้นแบบชั่วขณะส่วน skill ที่สองเนี่ยมันจะทำให้ป้อมปืนของฝ่ายตรงข้ามไอ้ป้อมปืนฉีดน้ำมนต์เนี่ยหยุดทำงานเลยครับผมส่วนไอ้ skill ที่สามที่มันเป็นสีส้มๆที่เราต้องดูโฆษณาเนี่ยผมบอกตรงๆเลยผมกดแล้วมันไม่เล่นโฆษณาให้ผมผมก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ก็อ่ะเล่นๆไปเถอะนะนานๆเราจะได้เล่นเป็นผีทีเนี่ยแจ๊ะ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 ไปเรื่อยๆครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะฮะผมไอ้ป้อมปืนเลเวลเนี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเนี่ยอย่างมากมันก็ทำให้เราเลือดลดพอเราเลเวลเพิ่มใช่ป่ะเลือดเราก็เพิ่มเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปแดกหัวมัน <laughs> เป็นยังไงล่ะแล้วหลังจากที่เราแดกหัวฝ่ายตรงข้ามไปเรียบร้อยแล้วนะครับพวกมนุษย์มันก็จะกลายมาเป็นพวกเราเขาเรียกว่าผีริ้วล้อตอนนี้เราก็มีผีริ้วล้อเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราฆ่ามนุษย์ได้หนึ่งตัวมันก็จะเป็นผีริ้วล้อให้เราหนึ่งตัวแล้วมันก็จะมาช่วยแจ๊ะประตูเราแบบนี้นะครับแจ๊ะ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 เป็นยังไงพลังแห่งพ้องผี <laughs> แต่แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยนะผมลองมาเล่นเนี่ยเล่นมาหลายรอบมากกว่าจะชนะหลักๆแล้วนะเราต้องเลือกห้องให้ถูกต้องตอนที่แบบช่วงช่วงต้นเกมช่วงเริ่มเกมเลยเนี่ยเราต้องเลือกห้องที่เราจะแจ๊ะให้ถูกต้องนะถ้าเกิดเราไปแจ๊ะห้องที่มันมีแบบของที่ทำให้ปืนน้ำมนต์มันยิงแรงขึ้นนี่คือตายการที่เราโดนยิงแรงๆหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับมาเติมเลือดแล้วในระหว่างที่เรากลับมาเติมเลือดเนี่ยไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเก็บเงินแล้วไปซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นทำให้ปืนมันยิงแรงขึ้นอีกทีนี้เรากลับมาแจ๊ะประตูใหม่เราก็จะโดนมันยิงแรงขึ้นไปอีกทีเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้วเลเวลหนึ่งตลอดการเดินไปเดินมาแล้วก็ตุยอย่างในเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าสถานการณ์ผมเริ่มไม่ดีแล้วถึงแม้ว่าผมจะฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วมันกลายเป็นลูกน้องผีผมมาตัวหนึ่งเนี่ยแต่ตอนเนี้ยผมแจ๊ประตูมันไม่ค่อยเข้าเลยเว้ยแล้วกับบวกกับการที่พวกมนุษย์เนี่ยมันอัปเกรดปืนทำให้ปืนเนี่ยมันยิงแรงขึ้นไอ้ปืนฉีดน้ำมนต์ของมันที่มาจากหลวงพ่อจัสตินบีเวอร์วัดยูยุหมีนเนี่ยมันยิงแรงมากทุกคนผมเข้าไปแจ๊ะได้แป๊บเดียวแจ๊ะแจ๊ะได้ประมาณ สองสาม ทีผมก็ต้องถอยกลับมาเติมเลือดอีกแล้วทุกครั้งที่ผมถอยกลับมาเติมเลือดเนี่ยไอ้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะอัพปืนฉีดน้ำมนต์เข้าไปอีกโอ้โหเครื่องรางของขลังนี่เพียบประมาณว่าแบบห้องผมเนี่ยมีชุดพระเครื่องเต็มไปหมดพี่เข้ามาไม่ได้หรอกและผีอย่างเราก็กลายเป็นว่าโดนพวกมนุษย์มันทรมานเล่นเอาเป็นว่ากรรมตามสนองจากคลิปที่แล้วแน่นอนเลยครับดูดิทุกคนนี่ประตูมันเลเวลอะไรวะเนี่ยผมเลเวลห้าแล้วยังตีมันไม่แตกทีและปืนมันเนี่ยจะสร้างมาทำไมเยอะแยะฮะบ้านเป็นคลังแสงเหรอสร้างมาแต่ปืนยิงแปะยิงแปะอยู่นั่นน่ะน่ารำคาญน่ารำคาญแล้วดูดิผมละเลือดจะหมดอีกแล้วพอเลือดผมจะหมดผมก็ต้องเดินกลับบ้านไปเติมเลือดพอเดินกลับบ้านมาเติมเลือดมันก็ปั๊มเงินกันอย่างสนุกสนานปืนมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วผมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้มนุษย์เนี่ยมันนอนอยู่เฉยๆมันก็ได้เงินใช่ไหมแต่ผีอย่างพวกเราเนี่ยถ้าไม่ได้แจ๊ะประตูไม่ได้แจ๊ะอะไรนะเลเวลมันไม่ขึ้นพอเลเวลมันไม่ขึ้นแล้วทำอะไรได้กลายเป็นกระสอบทรายให้มนุษย์ไงล่ะครับดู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 แล้วผีอย่างเราเนี่ยทำไมมันเดินช้าได้ขนาดนี้และการแจ๊ะประตูมันหลังจากที่กลับมาเติมเลือดนี่ไม่ใช่อะไรที่ดีขึ้นเลยประตูมันเปลี่ยนสีอีกโอ้โหเปลี่ยนสียังกับสีโจตันถามจริงบ้านขายกระป๋องสีเหรอดูแจ๊ะไม่เข้าแล้วครับผมทุกวันนี้คือแจ๊ะประตูมันเลือดแทบไม่ลดแต่เราก็ยังแจ๊ะด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งเลือดมันจะลดอ่ะไม่เป็นไรเรายังมีเพื่อนผีที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมป้อมปืนมันไม่ยิงเพื่อนเราเลยนะครับยิงผมอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วดูแล้วเมื่อไหร่ผมเลเวลมันจะแบบโอ้โหตีประตูเข้าหรอนี่ก็ตีไม่เข้าอ่ะดูดิทุกคนอืมและอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าเกิดว่าไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันได้สร้างห้องติดกันแล้วล่ะก็ไอ้ปืนฉีดน้ำมนต์ที่เราว่ารุนแรงแล้วเนี่ยมันจะรุนแรงคูณสองเลยครับเพราะมันช่วยกันยิงโอ้โหไม่รู้มันไปสานสัมพันธ์ทำไมติดกันตอนไหนยิงกันอย่างรัวๆแล้วผมก็ตุยเลยครับผมเอาใหม่เราไม่ยอมพวกมนุษย์เราจะต้องหักคอพวกมนุษย์มาจิ้มน้ำพริกกินให้ได้เดี๋ยวดูก่อนดิดูแต่ละห้องมันมีอะไรไว้บ้างผมบอกเลยว่ารอบเนี่ยผมเอาจริงแล้วด้วยพลังแห่งผีเจ็ดป่าช้าอย่างพวกเรานะพลังแห่งกระสือกระหังผีเปรตผีพรายผีแม่นาคผี พระนครผีบาผีบอจะมาสถิตที่ตัวเราแล้วหลังจากนั้นนะผมจะหักคอพวกมันจิ้มน้ำพริกให้หมดเลยคอยดูดิเออเร็วเดียวดินับเวลาช้าจังเลยว่าพี่นี่อยากออกสตาร์ทไปหักคอมันก่อนที่จะเข้าห้องด้วยซ้ำและถามจริงนี่เราเป็นผีจริงหรือเปล่าวะทำไมมันถึงเดินทะลุประตูไม่ได้ผีประเทศไหนถึงเดินทะลุประตูไม่ได้คุณเป็นร่างกายหยาบหรือกายละเอียดกันแน่อ่ะไม่เป็นไรนี่ก็คือเกมอะนะเดี๋ยวผมจะเลือกแจ๊ะห้องนี้ก่อนเพราะว่าผมจำได้ว่าอุปกรณ์ในห้องเนี่ยมันคืออุปกรณ์ในการซ่อมประตูเพราะอุปกรณ์ในการซ่อมประตูนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถแจ๊ะประตูมันได้เรื่อยๆนั่นหมายความว่าเราก็ฟาร์มเลเวลไปยาวๆเลยครับจนกว่าห้องเนี่ยมันจะแตกลงดีปะล่ะอ่าการเลือกห้องอ่ะผมถึงบอกไงว่าการเลือกห้องต้นเกมสำคัญมากการที่เราเลือกห้องที่เราสามารถแจ๊ะได้เรื่อยๆฟาร์มเลเวลได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าไอ้พวกมนุษย์เนี่ยมันรวยเร็วมากเพราะมันรวยเร็วเนี่ยเราก็จะตายเพราะว่าปืนฉีดน้ำมนต์มันจะแรงจ้าแต่ว่าไม่เป็นไรรอบนี้เราจะฟาร์มกับห้องที่มันเป็นไอ้อุปกรณ์ซ่อมประตูเนี่ยแหละเราจะได้ฟาร์มได้ยาวๆเลเวลเราจะได้เยอะๆก่อนเลยเห็นนะตีเรื่อยๆตีชิวๆตอนนี้ก็เลเวลสองนะฮะอีกสักพักก็เดี๋ยวคงเลเวลสามแล้วฮะปืนน้ำมนต์ของมันเนี่ยเลเวลแรกๆยิงเราก็เหมือนจะเจ็บอะครับแต่พอเลเวลละ up อะเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นนะอ่าเป็นไงกด skill นิดนึงเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไม่ใช้ skill หรือเปล่าดูทำท่าเหมือนจะใกล้ตายดูทำท่าเหมือนจะใกล้ไม่ตายว่ะ up level เป็นเลเวลสามแล้วก็แจะประตูมันแรงขึ้นด้วยนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหผมนี่ไม่อยากจะโม้เลยเนี่ยตุยไปหนึ่งลายให้กลายเป็นเพื่อนพ้องผีเราและหลังจากนั้นเราก็จะไปแจะประตูที่เพื่อนพ้องผีมันแจะเนี่ยแหละครับมันจะได้ร่วมด้วยช่วยกันแจะ damage ก็จะคูณสองไปโอ้โหเป็นยังไงรอบนี้ได้ kill อย่าง easy ตอนนี้เรามีเพื่อนผีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ก็กลายเป็นสามตัวรวมตัวผมด้วยโอ้โห รับรองว่าไอ้คนนอนอยู่ในคนหัวลุกกันเลยทีเดียวเชียวนี่ประตูห้องนี้ประตูห้องนี้คือประตูหนามนะครับมันก็จะทำการสะท้อน damage ทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเราซึ่งเลเวลแรกๆเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกว่าแต่ว่าไอ้เพื่อนผีของเรานี่มันหายไปไหนกันหมดเนี่ยนะแต่เพื่อนผีของเราแม่งวิ่งเร็วมากเลยทุกคนมันยิ่งวิ่งยังกับ The Flash คืออะไรวะอ่ะไม่เป็นไรเราแจ๊ะของเราคนเดียวก็ได้เดี๋ยวดูซิว่าประตูนี้มันจะทนเราได้อีกนานแค่ไหนตอนนี้เลเวลผมเนี่ยมันก็ปาไปเลเวลสี่เลเวลห้าแล้วนะครับผมเป็นยังไงพลังแห่งผีเนี่ยปกติผีธรรมดานี่เขาเดินทะลุประตูผมว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นผมจะแจ๊ะประตูจนกว่าประตูมันจะแตกแล้วค่อยไปหักคอจิ้มน้ำพริกมันแต่ก็น่าสงสารในบอทห้องนี้นะมันเลือกห้องเนี่ยแบบน่าเน็ตอนาถใจเหลือเกินมีที่สร้างอยู่สามบล็อกแล้วคุณจะสร้างอะไรได้ประตูก็กินเข้าไปแล้วหนึ่งบล็อกน้ำอีกหนึ่งบล็อกสร้างปืนได้อันเดียวทำให้เราฆ่ามันได้อย่าง easy กันเลยทีเดียวครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นนะฮะว่าเพื่อนผีของเราเนี่ยจะไปตีห้องไหนกันหรือเปล่าโอเคโอ้โหห้องใหญ่เลยเว้ยห้องนี้แหมเริ่มรวยแล้วดิคุณเครื่องปั่นไฟเพียบเลยจริงๆมันไม่ใช่เครื่องปั่นไฟนะมันคือตู้เกมที่ผลิตพลังงานได้ เป็นไงพลังแห่งพ้องผีแจ๊ะแป๊บเดียวประตูห้องก็แตกกระจายครับผมตอนนี้เรามีผีรวมกันทั้งหมดริ้วล้อผีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมรวมกับผมอีกหนึ่งกลายเป็นห้าครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเติมเลือดนิดนึงนะครับผมชิวๆตอนนี้เรามีโอกาสชนะสูงจัดๆเลยทุกคน มาเพื่อนผีของเรานี่ก็แจ๊ะทำหน้าที่ได้อย่างดิบดีนะครับผมดูมันเดินดิมันมันเดินหรือมันอะไรวะทำไมมันเร็วขนาดนั้นอ่ะรวมด้วยช่วยกันแจ๊ะแจ๊ะครับผมเหลือ survivor มนุษย์หนึ่งเดียว ซึ่งไม่รอดแน่นอนเฮ้ยชนะครับทุกคนโอ้โห easy ก็จบลงไปแล้วนะฮะกับนอนสู้ผีในเวอร์ชันที่เราสามารถเล่นเป็นผีได้นะครับ ก็มันก็เป็นการที่เราเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะเล่นเป็นผีที่หลายๆ คนก็อยากเล่นมานานแล้วนะ แต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ easy มากนะครับผมเพราะว่ามันเล่นยากทีเดียวเลย ผมว่าเนี่ยเล่นเป็นคนนอนยังเล่นง่ายกว่าอีกนะเดี๋ยวใครอยากลองเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับผมซึ่งมันจะมีโหลดให้ได้ใน iOS นะ ซึ่ง Android เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดของ iOS ไว้ให้กันละกัน ส่วนวันนี้ผมก็คงต้องขอจบเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นต่อก็พิมพ์มาคอมเมนต์บอกด้วยละกัน ผมจะได้รู้ว่าพวกน้องๆเนี่ยยังอยากดูเกมนอนสู้ผีอยู่หรือเปล่านะครับผม ใครอยากให้ทำเกมอะไรก็บอกกันได้นะ เดี๋ยวผมจะไปทำมาให้ดูกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะ